สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก PlayStation Plus นะ ตอนนี้มีข่าวใหญ่นะครับ มีเกมยิ่งใหญ่สุดๆนะครับ ก็คือ Call of Duty World War ทู นะครับ เป็นเกมที่สนุกมาก รับไปเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำยังไงนะฮะ อันแรกก็คือเข้าไปที่ PlayStation Store ก่อนเลย หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงไปนะฮะที่อ่า Special Offer อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Free Game นะครับ แล้วก็เป็นรูปกากบาท แล้วก็จะเห็นว่าเป็น PlayStation Plus นะฮะที่แจกนะ เห็นไหมอันกลางนะครับ Call of Duty World War ทู สนุกมากๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมในดวงใจของผมอันหนึ่งเลยเล่นไปน่าจะเกือบร้อยชั่วโมงได้ ก็เข้าไปเลยนะครับ เข้ามานะครับเราก็จะเห็นว่า พี เอส Plus Exclusive นะครับ เป็นเกมเฉพาะสำหรับ PlayStation Plus เลยนะที่แจกฟรีนะครับ เกมนี้นะครับแจกกันยาวมากเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบหก เดือน ห้า นะครับ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เลยนะ ก็คือปลายเดือนนี้นะครับ แล้วก็บวกไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ และอยากได้เล่นเกมนี้ฟรีนะครับ แล้วก็วางแผนว่าจะซื้อเป็นสมาชิก PlayStation Plus อยู่แล้วเนี่ยอาจจะรอนะครับให้ Days of Play นะ ซึ่งประมาณวันที่ สาม เดือนหน้านะครับ ออกก่อนเพื่อดูว่า PlayStation Plus เนี่ยลดหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สมัครแล้วก็รับเกมนี้ได้ฟรีๆ ก็ไม่ต้องรีบกันนะครับ ผมเดาเอาเองนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้อยู่ในเกมฟรีสำหรับเดือนหน้านะ อันนี้เป็นการแจกเพิ่มมานะ แจกเพิ่มเฉพาะนะครับ ถ้าถามว่าเกมนี้สนุกไหมนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยเป็น Call of Duty ที่สนุกมากๆเลยนะ เป็น Call of Duty รุ่นใหม่นะครับ หลังจากคนเริ่มเบื่อนะ จากทั้ง Modern Warfare เก่านะครับ แล้วก็ Black Ops นะครับ ก็มีนี่แหละ Call of Duty World War ทู นี่แหละที่มากอบกู้นะครับทำให้คนเนี่ยกลับมาเล่นคอร์สอีกครั้ง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยโหลดมาเลยครับ คุ้มมากๆนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้ไม่ได้แจกฟรีตลอดไปนะครับ แต่ว่าแจกให้กับคนที่เป็นสมาชิก PlayStation Plus เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าอีกหน่อยเราไม่ได้เป็นสมาชิก PlayStation Plus นะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้นะ ก็คือการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็ต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus ไปตลอดนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นบริการที่ผมเชียร์นะ ใครที่เล่น PlayStation สี่เนี่ยก็น่าจะเป็นสมาชิก PlayStation Plus อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้เราเล่นเกมได้นานขึ้น หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าอยากจะดูมานูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจมานูนยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็จะมีผมแล้วก็มีเนโกะคุมาสี่สามสองช่วยเขียนคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ก็อัปเดตกันตลอดเวลานะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ ผมมนูนิลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike นะครับ อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ